อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pes Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile สองพันยี่สิบ กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางโคนามิเนี่ยได้มีการอัปเดตแพ็ค POTW หรือแพ็ค Player of the Week เข้ามาให้พวกเราได้สุ่มกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ซึ่งแพ็คนี้นี่ก็มีตัวเก่งๆหลายตัวเลยนะครับ โอ้โห กองหน้าระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้น เริ่มที่ตัวแรกขวัญใจพวกเรานะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ หรือคริสเตียโน โรนัลโดมาอีกแล้วนะครับผม อยู่ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ถ้าจับยืนหน้าเป้าเนี่ย พลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง กันเลยทีเดียว ตัวต่อมานะครับ กริสมันอยู่ในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครองบอลดี จบสกอร์ดี แล้วก็ยิงแรงด้วย ตัวต่อมานะครับ โอ้โห ขวัญใจหลายคนเหมือนกันตัวนี้ เอ็มบัปเป้นะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม เร็วคม จบสกอร์ พูดได้แค่นี้เลยครับ เด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนนะครับผม ตัวต่อมากินเตอร์อยู่ในตำแหน่ง ซี บี พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบหก พ่อหนุ่มคนนี้ก็ เล่นเกมรับดีนะครับ จ่ายบอลดีแล้วก็มีความอึดมากเลยนะครับ
Okay.
อื้อหือ stamina เยอะจริงๆ ตัวต่อมานะครับ กูตัวอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ก็มีแค่เรื่องจับบอลนะครับ ที่เหลือก็เต็ม เก้าสิบเก้า ทุกช่องครับผม ตัวต่อมาโทนี่โคสครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ยิงแรง ครองบอลดี จ่ายบอลดี ตัวต่อไปทานะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี บี พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่า buff พลังขึ้นมาเยอะมากนะครับ โห สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกโหม่งเขาเนี่ยเทพไปเลย ตัวต่อมาเฟคีนะครับ อยู่ในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบหก ครองบอลดี balance ดี แล้วก็ยิงแรงด้วย
Okay.
มาถึงตัวนี้นะครับ เปเป้ปอประมุกนะครับ ขวัญใจชาวไทยนะครับผม อยู่ในตำแหน่ง ซี บี นะครับ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ เกมรับดี ปะทะคู่ต่อสู้ กดดันคู่ต่อสู้โคตรดีเลยครับตัวนี้ แหม่สุดยอดจริงๆ ตัวต่อมานะครับ วิเซลนะครับ อยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครองบอลดี จ่ายบอลดี แล้วก็มีความอึดถึกทนนะครับผมตัวนี้ ไปที่ตัวสุดท้ายนะครับก่อนเปิดแพ็ค ปิเรล่านะครับอยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กดดันดีปะทะดี ก็ถ้าเป็นพลังเกี่ยวกับ ด้านเกมรับนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านเลยครับตัวนี้ โอเคครับ เพื่อนๆ เราไปเปิดแพ็คกันดีกว่า รอบนี้ก็เปิดได้ สาม ครั้งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดหาตัวหน้าเป้านะครับ โอ้โห สาม ตัวที่เป็นระดับ top top ของแพ็คนี้เลย พานี่ก็น่าสนใจนะครับ พลัง เก้าสิบแปด เลย ไปกันแล้วครับ แพ็คแรกของวันนี้อะไรเอ่ย โอ้โห กระโดดเป็นกบแบบนี้ กูตัวแน่นอนนะครับผม โอ้โห ตัวแรกก็ได้โกเลยนะเนี่ย น่าจะได้เป็นตัวหน้าเป้าบ้างนะ คลิปที่แล้วผมหัวร้อนหนักมากเลยนะครับ เพราะว่าเกลือหนักมากเลย ถ้าเพื่อนๆอยากดูเนี่ย ก็สามารถกดได้ที่ตัว ไอ ด้านบนเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันที่แพ็คที่สองของวันนี้นะครับ มาลองดูกันว่าวันนี้ mission เราจะ success หรือเปล่า โอเคครับผม เพื่อนๆมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ มาแล้วครับผม อื้อหือ ชุดขาวๆแบบนี้ มันก็ไม่ใช่นะสิครับ โอ้โห โทนี่ โครส นะครับ อยู่ในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ พลังงานเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ถือว่าตัวนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมจะมาหา กองหน้านะครับวันนี้ทำไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห จะเกลืออีกแล้วหรือเปล่า รอบนี้ ต้องมีคาถา โอมจงมา กองหน้าของข้า มาไหม มับเข้าให้ โอ้โห ชุดแบบนี้น่าจะใช่นะครับ โอ้โห ซี อาร์ เซเว่น นะครับผม คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แหม่ ตัวนี้นะครับ top pack ของจริง สำหรับแพ็ค POTW หรือ Player of the Week เนี่ยก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมมีเปิดฟรี Iconic Moment ของแพ็คยูเวนตุสอยู่นะครับ ก็มีอยู่สองครั้งเนาะ ไปกันเลยดีกว่า รอบนี้จะ มีดวงกับเขาบ้างหรือเปล่ากับ Iconic Moment เนี่ยก็เกลือกันยับเลยนะครับผม รอบที่แล้ว โอ้โห ผมหัวร้อนมากเลยครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ฟรีอีกหนึ่งครั้ง ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย มีลุ้นอยู่นะครับผม มาบเข้าให้ โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ ก็ได้เป็นบอลดำมานะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นของแถมฟรีๆนะครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากโคนามินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็ได้เป็นกูตัวมา มีโทนี่โครสนะครับ แล้วก็ top pack ของเรานะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ
Okay.
สำหรับแพ็คนี้เนี่ยผมมองว่านักเตะ feature โหดๆหลายตัวนะครับ เป็นตัวระดับ top top เกมเนี่ยเยอะมากผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆได้พลาดกันนะครับแพ็คนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วย แล้วเพื่อนเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปอื่นๆเนี่ยสามารถกดได้ที่ตัว i ด้านบนนะครับ แล้วถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ